อาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็ก ต้องถือว่าพอจำความได้ ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุทโธ แต่การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจัง ถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านสั่ง ต้องภาวนาให้ท่านได้ยินคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธ อย่างนี้3 ครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ ต่อไปจะนึกยังไงก็ไม่ว่าพอนอนลงไปพับต้องบังคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟัง อาตมาเป็นเด็กไม่ภาวนาก็ไม่ได้ เพราะเครื่องลงอาญาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็ว แต่ขืนขัดคำสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้ว ไอ้เจ้าไม่เร็วเนี่ยมันก็แปลก มันปฏิบัติตามคำสั่งของมือของท่านเด็ดขาดทันทีทันใด ไอ้การกลัวทำว่ากลัวใครก็บอกกลัวไม่เร็วไม่ได้กลัวแม่ แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่ไม่เร็วน่ากลัวมาก ถ้าวันไหนบังเอิญนอนหลับไปก่อน ไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธให้ท่านฟัง หรือว่าจะว่าพุทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็ตามท่านไม่ได้ยิน บังเอิญเข้าที่นอนก่อนท่าน แล้วก็หลับไป เข้าไปแล้วท่านจะปลุกให้ตื่นขึ้นมาภาวนาว่าพุทโธก่อน ก่อนจะหลับนี่ต้องภาวนาพุทโธก่อน เราจะบอกว่าพุทธว่าแล้วคุณแม่ทำไมไม่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋ยวนี้ ก็นอนว่าทั้งท่านเองว่าพุทโธพุทโธพุทโธ ก็ไม่ใช่พุทโธมันกลายเป็นพุทโธไป ท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก็หลับไป อาศัยอย่างนี้จนทั้งเป็นเด็กโตอายุ10 ปีเศษ แต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดการกลัวผี ไอ้ผีเนี่ยอาตมากลัวจริงๆเคยเห็นผีบ้างหรือเปล่าก็จำไม่ค่อยได้นักตอนเป็นเด็ก แต่ความรู้สึกมันกลัวมาก ถ้ามีใครเขาเผาศพกันที่ไหนถ้ามีพิพาท ได้ยินเสียงตะโพนมอญก็ดี หรือตีกลองประโคมศพก็ดี ที่ตอนนั้นนอนไม่ได้แล้ว คนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอน เวลาจะนอนก็ต้องหาอะไรมาทับตีนมุ้ง อุดล่องเกรงว่าผีจะลอดจากล่องขึ้นมาบ้าง เกรงว่าผีจะลอดมุ้งเข้ามาบ้างเอาละมาทับตีนมุ้งเข้าไว้ ความกลัวไม่กลัวขนาดนี้ ที่เวลากลางวันเข้าห้องข้างในคือในห้อง เขาใช้งานไปหยิบอะไรในห้องก็ตามก็ยังกลัวผีตอนกลางวัน ทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอก ก็ยังกลัว เวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกเอาหลังออก ถอยหลังมาหาประตูเกรงว่าผีจะมาจับหลัง ในเมื่อท่านแม่ท่านบอกว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ ปกติผีนี่กลัวคำว่าพุทโธคือกลัวพระพุทธเจ้า เป็นนั้นว่าในเมื่อท่านบอกท่านก็เลยบอกว่าตอนนี้ไปถ้านึกความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาว่าพุทโธทันที ถ้าอย่างนี้ผีจะไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ว่าขอบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงช่วยกำจัดผีไปให้ไกลแสนไกลและภาวนาว่าพุทโธ ในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรก็ภาวนาว่าพุทโธ ถ้าความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาว่าพุทโธ ญาติโยมฟังตอนนี้แล้วก็จำไว้ด้วยนะ ว่าอาตมาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้า แต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบวชแล้วนี่เข้าใจชัด ตอนที่บวชใหม่ๆพรรษาแรกอยู่กับหลวงพ่อปาน คืนวันหนึ่งลุกขึ้นมาเช้ามืดเจริญพระกรรมฐาน เช้ามืดก็ตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิดต้องตื่นแบบนั้นทุกวัน เวลานี้ก็ยังตื่นแบบนั้นเป็นปกติ เพราะชินกับเวลาการตื่นเวลาตีสอง ก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นเขาเรียกตีหนึ่งครึ่งถ้าเกินไปบ้าง ล้างหน้าล้างตาเสร็จทำวัดสวดมนต์เสร็จถึงเวลาตีสองตรง ลุกขึ้นเจริญพระกรรมฐาน คือมานั่งพระกรรมฐานภาวนาตามอัธยาศัย มาวันหนึ่ง พอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่าง จะล้างหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดใช่ไหมเมียโอ้โหเยอะแยะจำนวนทั้ง200 คนกว่า โดดที่ชานตึงตังคมคลามก็มองดูอะไรกันแน่ เห็นว่าผีไม่มีหัวทั้งนั้น ก็เลยสงสัยตอนนั้นจิตความกลัวไม่เกิดขึ้น ว่าไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้ พอเลิกล้างหน้ามาสวดมนต์มาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดมาตามมาโดดในกุฏิ นั่งกรรมฐานมันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบาย พอถึงตีสี่เลิกพอพระลุกขึ้นสวดมนต์ ตอนนั้นไปนอนเจ้าผีตนหนึ่งโดดเข้ามาคร่อมอก ก็ตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบ หวายตีผีตีมัน มันก็กดมือขวาไว้ พอจะมือซ้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้ จะว่ายังไงมันก็ว่าตามว่าคาถาขับผีเพราะว่าไปจบมันบอกว่ากูไม่กลัว ว่าอีกบทหนึ่งมันบอกบทนี้เหมือนได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีกครึ่ง เพราะแสดงว่าผีคนนี้เรียนมามาก ต่อไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหน ก็เลยนึกในใจว่าโอ๋หนอ โลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้า มนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่าน นึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าขอให้ช่วยกำจัดผีตัวนี้ แล้วนึกภาวนาในใจว่าพุทโธแล้วเป่าพรวดเดียว เจ้าผีก็โดดโหกระเมนเก่งเก้โดดวิ่งหนีไปเลย นี่ธรรมดาท่านพุทธบริษัท ความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆจะว่าท่านหลอกก็ไม่ได้